2022 ถึง 23 นะครับ
เยือนก็อยู่ในเสื้อสีเขียวนะครับถุงเท้าแดงนะครับ ก็ถึงเลยนะครับ ไปแล้วครับเลาะเส้นมา เจ้าชนายุทธมองดูข้างในเปิดมาดีๆโอ้ เป็น super save ของผู้รักษาประตูทีเดียวครับลูกนี้ ของสี่แควครับ ได้ทุ่มเข้าไป กักกันอยู่ตรงปากประตูนะครับลงริมเส้นนะครับ ได้เปิดมาแล้วยิงลูกนี้เข้าไปอ้าวแล้วลูกนี้โอ้ นี่นะครับผู้เล่นหมายเลข7ครับโอ้โห เจ้าสัญชัยสิงห์สมครับ โอ้ขยับสกอร์ขึ้นนำไปแล้วนะครับ เปิดไปเสาสองครับลูกนี้ได้มงต่อแล้วโอ้โห นี่แหละครับจังหวะสุดท้ายของเราคืนมา มานพแล้วครับก็ขึ้นเกมไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็เป็นอันว่านะครับในครึ่งเวลาแรก 5 นาทีนี่เป็นสี่แควนะครับนำเจ้าบ้านอยู่1-0ครับเดี๋ยวกลับมาชมนะครับในครึ่งเวลาหลังต่อไปนะครับ ครึ่งแรกนี่วางแนวหลังไว้3นะครับการเกมเอาละครับเริ่มแล้วครับเป็น น่าน FC ของเราครับได้เริ่มเล่นก่อนบ้างครับ เปิดบอลโด่งยาวมาครับ ไม่ ครับผู้เล่นน่าน FC ของเราครับหน้าปากประตูนี่ก็มี 4-5 ท่านแล้วลูกนี้สวยๆครับแต่ว่าแถว2ยิงเข้าไปลูกนี้เอ้าเรียบร้อย เอาละครับจากนัทนันกันทำแล้วครับโอ้ FC ทำประตูได้ครับจากผู้เล่นหมายเลข45นัทนันกันทำ ครับก็ภาวนาแล้วครับขอสักหมุยนะครับ เอาละครับเปิดมาแถว2โค้งโค้งมีแล้วนี่นะครับขอสักหมุยแล้วก็ได้จริงๆครับโอ้โห ยังประมาทไม่ได้โอ้โหลูกนี้ยังไงครับลูกนี้โอ้โห เป่า นกหวีดจะหมดเวลากี่ นาทีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเวลาทดพิเศษนี่ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับนาทีสุดท้ายนะครับก็ต้องมาชมแล้วครับขอให้เทพเจ้าเทพีเข้าข้างเราเจ้าเกมรับบอลติดมือเลยครับโอ้โห เราได้สิกับบอลวิทหมดเวลา ก็เป็นอันว่าเจ้าบ้านครับน่านเอฟซีของเราเก็บ3แต้มในบ้านได้ครับเอาชนะสี่แควซิตี้ไปด้วยสกอร์สุดมันแล้วครับ2-1แล้วครับ ครับโอ้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับจบการแข่งขันครับก็เป็นว่าน่าน